วัตถุดิบเล็กๆเรียวๆแบบนี้ก็สวยงามได้ถ้ามีหินช่วยนะครับเพื่อนๆถ้าในพื้นที่ของเพื่อนมีต้นไม้ที่เกิดตามพื้นที่แห้งแล้งต่างๆเนี่ยตัวลำต้นเขาจะมีความคดเคี้ยวแล้วก็ความเก่าแก่อยู่พอสมควรนะถ้าต้นของเพื่อนๆไม่ได้ใหญ่นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะนำมาทำเป็นบอนไซได้เช่นเดียวกัน ถ้าเรานำมาคู่กับหินที่มีความสวยงามครับเดี๋ยวลองดูว่ากับหินก้อนนี้เห็นไหมครับพอวางดูแล้วเนี่ยก็จะเกิดความสมส่วนสมมาตรกันเกิดขึ้นนะครับพันยึดด้วยลวดดัดบอนไซแบบนี้เป็นลวดเส้นเล็กก็ได้นะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นครับก็นำไปไว้ในกระถางสวยๆได้เลยครับใช้ดินคารามะที่เป็นดินที่มีความเค็มต่ำครับเพื่อนๆจะช่วยในการชำได้ง่ายขึ้นนะหลังจากนั้นก็เททับลงไปแบบนี้เลยนะฮะฉีดพ่นด้วยน้ำยาเร่งรากครับจะช่วยให้ตัวรากเขาเจริญเติบโตได้ดีครับส่วนยอดปลายถ้ามีกิ่งก้านใบเยอะเนี่ยก็ลิดออกให้เยอะเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะลดการคายน้ำครับหลังจากนั้นครับปกคลุมด้วยพวกมอสนะครับบนดินแบบนี้ก็จะรักษาความชื้นได้ดีนำไปไว้ในที่ร่มนะครับรอจนยอดเขาแตกยอดดีแล้วเนี่ยค่อยๆนำออกแดดต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่จะสร้างตัวบอนไซนะครับสวยๆแบบเกาะหินแบบกลืนหินแบบนี้นานไปเขาก็จะโตขึ้นครับเพื่อนๆแล้วก็จะอยู่กับหินในทรงแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็นำเทคนิคไอเดียดีๆมาแนะนำกันนะครับอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับผม